พอเขาแตกแยกโรงงานออกไปอ่ะบาจาก็ผลิตรถ body นี้ออกมาในชื่อสเตลล่า สวัสดีครับ ผมปั่น BoxZa Racing วันนี้อยู่ที่งาน VIVA LA VESPA งานรวมพลของคนรักสกูตเตอร์แบรนด์ Vespa ในไทยแล้วกันที่รวมพลมากกว่า สามพัน คันในกรุงเทพแล้วก็ งานมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ซึ่งเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันแต่ไฮไลท์จริงๆอ่ะจะพามาดู Vespa รุ่นเก่าๆแล้วกันที่ผมพอมีความรู้อยู่บ้าง พอคุยได้บ้างแล้วกัน คันแรกเลยที่พามาดูคือ พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อี พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อี อ่ะถ้าขายในไทยอ่ะเปิดตัวปี สองห้าสองหก นำเข้าโดยกันสูตรบริษัทนำเข้า ซึ่งตอนนั้นน่ะไม่มีคู่แข่งในท้องตลาด เพราะว่าแลมเบต้าไม่มีตัวแทนจำหน่ายในเวลานั้นก็เรียกว่าขายคนเดียวโดดๆมาเลย ความพิเศษของ พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ อี อ่ะเรียกว่ามีหลายอย่างแล้วกัน ใครขับเวสป้าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเบรกมันอ่ะไม่ค่อยดี แต่ตัว พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อี ปรับปรุงเบรกเรียบร้อยแล้ว เบรกดีขึ้นกว่าตัวพวก หกสี่ อะไรพวกนี้เลย ดีอย่างเห็นชัดเจน อีกเรื่องนึงที่เป็นปัญหาส่วนใหญ่ที่คนเล่นเวสป้ารำคาญแล้วกันอาจจะไม่ใช่ปัญหาคือการผสมถัง มันต้องเอา autolube ผสมกับน้ำมันด้วยอัตราส่วนสูตรใครสูตรมันเนาะแต่ทาง พี เอ็กซ์ มีถัง autolube แยกแล้วมีปั๊ม autolube แล้วก็ ไม่ต้องพก autolube ไปไหนเลย ก็คือเติมใส่ถังแยกไว้แล้วก็ขับขี่ใช้งานได้เลย ซึ่งปัจจุบันอ่ะผมมองว่า พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ อี อ่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของใครที่อยากเล่นเวสป้าเก่าแล้วกัน รถไม่ได้เก่าจนเกินไป แล้วก็ body มันยังมีความแบบคลาสสิกอยู่พอสมควร ส่วนราคายังพอซื้อไหว ตอนนี้ถ้าเจออยู่ทะเบียนประมาณแสนห้าบวกลบนะ อยู่ที่สภาพรถอีกทีหนึ่ง แต่ก็ราคาประมาณนี้ ผมเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยแล้วกัน ถ้าใครเคยเห็น body เนี้ย เวสป้า ผลิตที่อินเดียแต่ผมไม่รู้ว่าตัว พี เอ็กซ์ อะมาจากไหนนะ แต่ผมรู้ว่า body เนี้ยมันมีผลิตที่โรงงานอินเดียเช่นกัน แล้วก็ที่โรงงานอินเดีย อยู่ภายใต้บาจาก พอบาจากปุ๊บอะพอเขาแตกแยกโรงงานออกไปอะ บาจากก็ผลิตรถ body นี้ออกมาในชื่อสเตลล่า ถ้าใครเคยเล่นสกูตเตอร์หรือเป็นสาวกเวสป้าน่าจะสเตลล่าอีกดีสเตลล่าสองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เคยมาขายในไทยที่เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ อ่ะอันนี้คือข้อมูลเล็กๆน้อยๆกันจาก พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อี ที่ลานจอดของเขาอะมีอีกหนึ่งหนึ่งคันเลยที่น่าสนใจก็คือ
นี่ก็มี lucky draw ด้วยแต่ที่สำคัญโทรศัพท์ของคุณต้องรับสาย
คันนี้ นี่คือแลมเบต้าครับเอามาจอดที่งานเวสป้าความพิเศษของคันนี้
Standby ไว้เปิดเสียงดัง ๆ ไว้ก่อนว่างั้นดีกว่า
ใช่
เพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยประมาณสองทุ่มเนี่ยตอนนั้นอาจจะขึ้นทวิตกันเลยล่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย รถมีทะเบียนครับมีทะเบียนเท่ากับมีอนาคตครับคุยกันว่าสามแสน
ช่วงเวลาสองทุ่มเนี่ยเบอร์แปลกก็ลองรับดู
up แน่นอนคันนี้
เออ
แลนลี่สองร้อย
อ่า
อ่ามีทะเบียนนะครับคันนี้ถูกต้องทุกอย่าง ตัวผมไม่มีความรู้อะไรมากมายกับซีรีส์นี้ แต่คนเล่นเวสป้า เล่นเวสป้าเก่าแล้วกันทุกคนต่างรู้ว่าซีรีส์แรลลี่อ่ะมันหายากขนาดไหน ซึ่งแรลลี่ผมรู้ว่ามันคือซีรีส์รถแรงของทางเวสป้าแล้วกัน มันคือตัวแรงตัว อาร์ เอส อะไรประมาณนี้แต่เขาใช้คำว่าแรลลี่ แล้วก็สัดส่วนรถเก่าในบ้านเราก็ไม่รู้ว่ามีเยอะหรือน้อยนะ แต่คันนี้เรียกว่า ตั้งแต่เดินงานมาแล้วกันก็เจอเป็นคันแรกแล้วกันสำหรับสองร้อยแรลลี่ คันนี้มาจากเชียงใหม่แล้วก็รถเก็บเนียนนะ รถพวกนี้ เป็นรถโชว์อยู่แล้วทุกอย่างมันเนี้ยบเชื่อว่าเขาไม่ได้แบบขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันแล้ว แล้วก็ผมไม่มีความรู้เรื่องไฟ ไฟพวกนี้ คิดว่าเขาใส่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อเอาไปต่อทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพราะเวสป้าเมื่อก่อนไม่มีเรื่องไฟเลี้ยวอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นตัวแค่ body เปล่าๆแล้วก็มีแค่ไฟหน้าไฟหลังเท่านั้นมีข้อมูลเสริมเล็กน้อยจากพี่คันข้างๆแล้วกันว่าอาจจะเป็นสเปคของทาง อเมริกานะที่มีไฟเลี้ยวติดมาจากรถอันนี้ไม่รู้ถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้ อันนี้คนเล่นเวสป้าสองจังหวะทุกคนน่าจะรู้ถึงความลำบากอยู่แล้วการการเติม autolube แบบว่ามันต้องผสมตวงใช่ไหมแต่นี่คือเครื่องมือยุคใหม่เนาะพี่เนาะ ที่แบบตรงนี้คือไว้ใส่ autolube เลยแล้วก็ นี่น้ำมันแล้วก็จะใช้การบีบบีบ autolube จะลงไปผสมแล้วว่าใช้งานง่าย ซื้อมาแพงไหมพี่
โอ้เขาขายคนละร้อยผมมาเจอ Shopee ขวดละแปดบาทซื้อแจกเพื่อนเนี่ย
เอาเหรอ ขวดละแปดบาทเจอใน Shopee นะ <laughs> โอเคอันนี้แบบเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันสำหรับใครขับตัวสองจังหวะไม่ไม่ว่าจะเป็นเวสป้าหรือตัวหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีที่พวกสองจังหวะโนวงโนวาก็ได้หมด ตลาดนี้เลย อีกหนึ่งรุ่นที่ชื่นชอบส่วนตัวแล้วกันเขาเรียกว่า small frame เนาะคันนี้แต่คันนี้เป็นห้าสิบซีซีก็ในไทยถือว่ามีน้อย ที่มีก็ส่วนใหญ่จะไม่มีทะเบียนแหละ
โอเคนะครับ
ไม่เคยเจอมีทะเบียนแล้วกันสำหรับคันนี้
ความรู้สึกที่ยืนตรงนี้
คนเล่นเวสป้าเขารู้กันว่า
น้ำแข็งละลายไหมครับพี่
ไอ้ตัวเนี้ยเขานิยมขนาดไหน อีกหนึ่งรุ่นแล้วกันที่ต้องมาในงานของเวสป้าอยู่แล้วก็คือคอซ่า คอซ่าคือเรียกว่ามันคือ New Vespa แล้วส่วนตัวผมมองว่ามันคือ New Vespa แม้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะอยู่แต่ก็พวกเทคโนโลยีระบบเบรกพวกอะไรพวกนี้มันคือยุคสมัยใหม่แล้วในไทยในไทยมีเรื่องเล่าเล็กน้อยนำเข้าโดยยนตกิจใครรู้จักยนตกิจก็น่ารู้จักแล้วใครเล่นรถยนต์ก็น่าจะรู้จักยนตกิจอยู่แล้วแล้วก็เขาเอาเวสป้าเข้ามาขายด้วยทีเนี้ย เวสป้าถ้าไปอ่านข้อมูลจริงๆอ่ะมันมีการถกเถียงกันเล็กน้อยแล้วกันว่าไอ้โปรเจกต์อันเนี้ยในตอนที่เป็นโปรเจกต์ขึ้นมา มันชื่อเวสป้า R แล้วก็มันเกิดการถกเถียงกันภายในว่า อยากฉีกจากเวสป้าแบบเดิมไป ซึ่งคำถามเนี้ยมันเกิดเพราะว่า เขาจะเอาไงดีในไทยอ่ะแปะเป็น Piaggio มา ไม่มีจะไม่มีคำว่า Vespa อยู่ที่ตัวรถเลย ถ้าในไทยนะที่เอาเข้ามาจากยนตกิจแต่ปัญหาถ้าฝั่งขายพวกเหมือนไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นพวกยุโรปอ่ะ แปะเป็นเวสป้ามาครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่าเอ้ยสุดท้ายอ่ะ จะเรียกว่า Piaggio Corsa หรือ Vespa Corsa ดีอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับคนเล่นรถรุ่นนี้แต่ผมว่ารถรุ่นนี้ขับดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยของ Vespa ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของงาน VIVA LA VESPA ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครแล้วกันนี่คือเวทีใหญ่สุดรถ Vespa มากกว่า สามพัน คันซึ่งมีทั้งใหม่ทั้งเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกับพวกเราด้วยชาว Boxzaracing ไว้คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวงานไหนอีกก็สามารถติดตามมาได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ